คนที่นี่มีความรู้สึกสัมผัสได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของทวดนาค หลังจากนั้นก็เลยมีการมาทำศาลให้ท่าน จนมาเป็นวัดนาคาธรรมาราม
จังหวัดกระบี่นะครับ
ค่ะ
มันมีนิทานปรัมปรานะครับ
ค่ะ
เราก็มีแหลมหางนาคเกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับ มีหงอนนาคเกิดขึ้น
ค่ะ
นั่นก็เชื่อว่านิทานเรื่องนี้มันน่าจะเกี่ยวพันกัน
ชาวบ้านก็ขึ้นมาแบบกราบไหว้อะไรของเขาอยู่แล้วถูกไหมเขาก็มีความเชื่อ
ครับผม ครับผม
คนกระบี่เนาะ
ค่ะ
เชื่อเรื่องพญานาคอยู่แล้วดูเสียงฟังเสียงเขาบอกว่าสะดือนาคกับบ่อน้ำตานาคเนี่ย
ค่ะ
มันคือบุตรหมายน้ำเนี่ยเส้นเดียวกันคือน้ำไหลไปเส้นเดียวกัน
เป็นไปได้ยังไงอะเพราะว่ามันอยู่ไกลกันนั้นเนี่ย
ขอให้โชคดีปัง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 
อ่าขอให้ตากล้องโชคดี
อ่าขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ไม่ได้ยากเกินไป แล้วมันก็ไม่ได้อันตรายถึงขั้นมาไม่ได้
ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็เพื่อมาเห็นวิวที่มีคุณภาพขนาดนี้